พี่น้องครับอย่างที่ต๊อบได้บอกไว้เมื่อสักครู่แล้วว่าที่มหานาคนั้นท่าทางว่าจะมีอะไรดีแน่นอนถึงได้อาจารย์เนี่ยถึงได้พายเรือจากบ้านครัวไปยังมหานาคนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าให้อาจารย์ช่วยเล่าในช่วงชีวิตในวัยนั้นให้ฟังอีกทีแล้วกันครับ
คือตอนนั้นยังเด็กมากฮะตอนนั้นอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบแถวๆนั้นน่ะก็ เราก็จะชอบเวลาที่หน้าน้ำ หน้าน้ำนี่น้ำจะท่วม
อืม
น้ำท่วมน้ำขึ้นเต็มฝั่งเลยที่สี่แยกมหานาคที่บ้านครัวเนี่ยพอน้ำท่วมเนี่ยที่
ครับ
หน้า ชานชานเรือนของที่บ้านน้าเนี่ยพอน้ำท่วมปั๊บเราก็เราก็จะว่ายน้ำกันว่ายน้ำข้ามคลองว่ายน้ำข้ามไปข้ามมาที่ที่คลองแสนแสบเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็มีเรือของน้าก็จะพายเรือไปสี่แยกมหานาคเขาจะมีไอ้แตงโมเนี่ย ขายเยอะแล้วก็ไปซื้อแตงโมกัน
อ่าฮะ
บางทีก็พายเรือทวนขึ้นไปทาง ทางสะพานหัวช้าง
ครับ
จะมีอยู่บ้านอยู่บ้านหนึ่งมีเอ มะม่วงห้อยละน้ำแล้วก็จะไป แอบเก็บมะม่วง
แอบเก็บเด็กทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลย
เคย เคยเคย
<laughs> นะครับอ่าครับผม
เคยโดนเจ้าของบ้านเขาเขา ตะโกนว่ามา
นั่นนั่น
เอาเอาของขว้างอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เป็นความทรงจำที่ดี
อ๋อ
bankrua สมัยนั้นสนุกฮะ เวลาไปเนี่ย เราก็จะ เที่ยวรอบๆบริเวณนั้นแล้วก็ผูกพันกับมัสยิด
ครับ
เพราะว่า เราก็จะได้ไปเรียนเรียนหนังสือแขก
อืม
เรียนหนังสือแขกกันแล้วก็เจอเพื่อนฝูงเยอะแยะพอตอนเย็นๆก็ไปเตะฟุตบอลสนามกีฬา
ครับ สมัยนั้นอาจารย์ที่สอนหนังสือหนังสือแขกตอนนั้นน่ะอ่าเป็นครู
ตอนนั้น ตอนนั้นเราเรียนตามบ้าน
อ๋อ
ฮะเรียนตามบ้านมีมีครูสอนอยู่ตามบ้านไม่ได้สอนที่มัสยิด
ครับ ครับ
ไม่เหมือนสมัยนี้ที่เป็นเป็นเป็นโรงเรียนฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ แต่ก็เรียนได้เฉพาะช่วงเวลาที่ ปิดเทอม
อ๋อ
ปิดเทอมนะฮะ แต่พอพอหลังจากนั้นพอ เข้าโรงเรียนสวนกุหลาบเวลามันก็จะน้อยลง
ครับ
ก็เรียนหนังสือมากขึ้น เข้าเรียนชั้น ชั้นมัธยมนะฮะ
ครับ
แล้วก็พอเข้าเตรียมทหารก็ก็ห่างหายไปจากบ้านครัวนานพอสมควร
อ๋อ
แต่ว่ายังไงพอวันอีดก็ยังไปอยู่
ก็ยังมาอยู่แต่ตอนนั้นก็ย้ายคือย้ายมาจากตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับย้ายจากจากบ้านครัวแล้ว
ครับ ก็อยู่ที่ ที่อยู่ที่ท่าช้างวังหลวงนะฮะไปอยู่ท่าช้างวังหลวง
อืมครับ แล้วภาพของมัสยิดที่ที่เห็นณตอนนั้นกับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับมีความแตกต่างกันมากไหมครับ
โอ้ <coughs> แตกต่างกันมากแต่ก่อนนี่เป็นทางเดินแคบๆถนนทางที่ตรงจากศาลาท่าน้ำแล้วก็ตรงขึ้นไปมัสยิดเนี่ยตอนนี้ยังยัง
ครับ
คือจำได้ว่าเป็นเป็นอะไร ทางกว้างอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ดูแคบลงไปเยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็ศาลาริมน้ำนี่ก็เป็นเป็นศาลาที่ที่โออา
อืม
ก็จะมีพวกเด็กหนุ่มๆสาวๆมาตะโกน มาเอ่อเล่นเล่นอะไรกัน <laughs> ฮะ
อ๋อมาเล่นรายการแล้วเห็นว่าเป็นสถานที่อเนกประสงค์ด้วยนะในการ
เป็นที่แซวกันไปอะไร
รอ
<laughs> แซวกันไปแซวกันมาอะไรทำนองนี้
<laughs> จนถึงสมัยนี้นะครับก็ยังก็ยังก็ยังอยู่ฮะยังมี
เดี๋ยวนี้ยังอยู่แล้วอ่าเดี๋ยวนี้ยังมีอ๋อครับ
<laughs> ครับผม อ่าแสดงว่าที่มหานาคเนี่ยนะณตอนนั้นพอไปร่ำเรียนร่ำเรียนเสร็จแล้วแล้วตอนนั้นก็อยู่เตรียมทหารแล้วก็รับราชการทหารแล้ว นะครับ
พอหลังจากนั้น
แล้วก็ไปเจอกับศรีพัญญาที่น่ารักนี่ในช่วงไหนครับ
อ๋อพอจบมาก็ไปเจอคือ เอ่อภรรยาผมเนี่ยเขาเป็นหลานของหมอมนัสวงศ์เสงี่ยม
ครับ
นายแพทย์มนัสวงศ์เสงี่ยมและนายแพทย์มนัสเนี่ยเป็นพี่เขยผม ก็มาแต่งงานกับพี่สาวผมแพทย์หญิงนิตยาทนุวงศ์
ครับ
ก็เป็นแพทย์หญิงนิตยาวงศ์เสงี่ยมไป
อืม
แต่แล้วก็ไปเอ่อเขาทำคลินิกผมก็ไปเจอกับภรรยาที่คลินิกที่คลองตันนะฮะ
อืมครับ
ฮะแต่ตอนนั้นไม่ทราบหรอกว่า คือตอนตอนเด็กๆนี่ไม่เคยเจอกันหรอก ฮะ
อืมก็มาตอนโตใช่ไหมครับว่า
มาครับมาเจอกันตอนโตแล้ว
อ๋อตอนตอนโตแล้ว
ฮะ จบมาปีแรกก็เจอ ครับ
ครับผม ก็นี่ก็เป็นอีกช่วงช่วงหนึ่งนะครับที่ที่อาอาจารย์นครได้ให้ บอกเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวมานะครับแล้วช่วงหน้านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนที่ชีวิตทหารนั้นมีอะไรไปมามาผูกกับอาจารย์บ้างถึงขนาดว่าได้เป็นได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยนั้นจนรับหน้าที่ได้จนถึงในทุกๆวันนี้เลยครับพบกันช่วงหน้าครับ
อืมอืม